สวัสดีค่ะ FC วันนี้มาตามน้องอันดา งวดที่1กันยายน68น้องอันดาให้13เลขออก31พี่น้อง งวดนี้เพิ่นบอกต่องวดพี่น้อง3ตัวหางเดียวพี่น้องเฮาก็ไปรับชมรับฟังเลยค่ะเพิ่นให้ตัวใดไปเลยค่ะ เอ้า สวัสดีน้องอันดา สวัสดี FC ยัง
สวัสดีค่ะ
โอ้โหนี่แต่งตัวสวยจะไปไหนคะ
อิง
ไปโรงเรียน เหรอจะไปโรงเรียนเหรอคะ โอ้เรียนอนุบาลเหรอคะ โอ้โหไหนชุดสวยจะดูแต่ FC ดูไหนชุดสวยจะไปโรงเรียนน่ะโอ้โหพุ่นนะป้าชุดสวยจะไปโรงเรียนพี่น้อง น้องอันดาเพิ่นบอกเลขถูกเลยพี่น้อง เดี๋ยวเราเบิ่งน้องอันดาแล้วพี่น้องน้องอันดารู้สึกว่าจะเป็น คลิป2ของน้องอันดาพี่น้อง เดี๋ยวน้องอันดาเบิ่งก็เด้อพี่น้องว่าอันใดของน้องอันดาพี่น้องนี่ของน้องอันดา1กันยายน68น้องอันดาให้130พี่น้องอันนี้จะเป็นคลิป2มั้งพี่น้องรู้สึกว่าน้องอันดาจะเป็นคลิป2 130ตัดออกมาเป็น1330 10เลขที่ออก1กันยายน68เลขล่างออก31พี่น้องน้องอันดาให้13พี่น้อง ก็ถือว่าแม่นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ แล้วเราสิมาตามต่อกันว่าเพิ่นมีเลขไปพี่น้องงวดนี้ ป้าน้องอันดากินอะไรลูก
กินขนม
กินขนม แต่งตัวสวยจะไปโรงเรียนใช่ไหมคะ ร้องไห้ไม่ไปโรงเรียนอะ ร้องไห้ไหมเอาพูดความจริงเลยไม่ร้องเหรออ๋อเก่งเหรอ เดี๋ยวครูสอนอะไรบ้างไปโรงเรียน
สองกูไก่
ฮะ
สองกูไก่
สอนกุ๊กไก่อ๋อกุ๊กไก่เหรอ สอนเต้นกับกาบด้วยเหรอ สนุกไหมที่โรงเรียน
หนึ่ง
เอ้า ไม่ต้องถามเรื่องนั้นถามเรื่องเลขไปเนี่ย วันที่16กันยา วันที่16กันยาเนี่ย น้องอันดาคะ มีเลขยังงวดนี้ เลขตัวไหน FC พูดดังๆเลยค่ะ
เลข0
สูตรอะไรคะ ไหนลูกสูตรอะไรนะพี่หนุ่มเมื่อกี้พูดว่าสูตรว่าอะไรคะ
เลข07
07มีแค่2ตัวเหรอมี3ตัวไหม
075
075ให้3ตัวเลยเหรอคะโอ้พี่น้องได้ยินบ่พี่น้อง075 3ตัวเลย เดี๋ยวแม่ตัดนะคะ เดี๋ยวแม่ตัด0 7 7 5 05 อยู่ใน3คู่นี่อีลามักตัวใดแห้งลูก อ่ะชี้ FC ดูหน่อยอ่ะตัวไหนที่หนูชอบ
ตัว นี้กับตัวนี้
อ๋อ
นี้กับตัวนี้กับตัวนี้
ไม่ใช่ หนูให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งลูกไม่ให้เอาเยอะ เอาแค่คู่ใดคู่หนึ่ง
เอาอันนี้
อ๋อ
อันนี้
เอาจูนห้า ห้ากับจูนใจกันใช่ไหมคะ เออ เน้น 05หัวเป็น4 5กับศูนย์พี่น้อง อ้าวพี่น้อง สรุปเลขของน้องอันดา น้องอันดา ตามต่องวดพี่น้อง 16 กันยายน 68 น้องอันดาให้เลขมา 075 แม่น้องอันดาเลยตัดออกมา 07 75 05 แม่น้องนาดาเลยให้น้องอันดาเพิ่นซี่พี่น้องเพิ่นเลยซี่ใส่5กับ0พี่น้องเพิ่นสรุปแล้วเพิ่นเน้น05พี่น้อง อ่ะก็ขอบคุณน้องอันดาหลายๆที่ให้แนวทาง ขอให้ FC มีโชคมีลาภกับน้องอันดานะคะ หรือผู้ใดที่ ถูก เลขกับน้องอันดา13อยากช่วยค่าน้ำค่าไฟค่าขนมน้องอันดา ติดต่อแม่น้องอันดาโดยตรง 0 0เดี๋ยวนะคะ 0ค่าน้ำค่าไฟยังให้ค่าขนมเด็กเด็กๆพี่น้องหรืออาจารย์ใดท่านใด ติดต่อแม่น้องอันดาโดยตรง 0969319462 เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์เลยพี่น้องเด้อ add ไลน์มาเป็นหมู่แม่น้องดาจังโทรหาแม่น้องดาได้เพราะว่าเหตุผลเพราะหยังพี่น้องเพราะเบอร์นี้เป็นเบอร์ไทยพี่น้อง แม่น้องดาบ่ได้เปิดใช้งานพี่น้อง แต่ว่า มันเฮ็ด ไลน์เฮ็ดหยังได้นะพี่น้องไลน์ยังใช้ได้ปกติ แต่โทรหาแม่น้องดาบ่ได้พี่น้องเบอร์นี้เบอร์0 0 0969319462 ติดต่อแม่น้องดา โดยไลน์ทักไลน์เด้อพี่น้องเด้อ เอาพี่น้อง น้องอันดาเพิ่นก็ให้ต่องวดพี่น้อง3ตัวห้างเดียว 075 ตัดออกมา 07 75 05 ใน3คู่นี้ ก็เน้น0เน้น05เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณน้องอันดาที่ละหลายๆที่ให้แนวทาง ขอให้ FC มีโชคมีลาภกับน้องอันดานะคะ น้องอันดาก็เป็นเด็กน้อยที่กล้าเว้ากล้าแสดงออกพี่น้องไปโรงเรียนเพิ่นก็บ่ให้นะพี่น้องเนาะไปโรงเรียนก็บ่ให้พี่น้องคุณครูว่าให้ความร่วมมือพี่น้องกินอะไรคะน่ะ
กินอะไร
มีข้าวต้มเหรอลูก กินข้าวต้ม
ต้ม
กินข้าวต้ม นะก็ขอบคุณน้องอันดาหลายที่ให้แนวทาง ขอให้ FC มีโชคมีลาภกับหนูนะคะ ยิ้มหวานก่อนลูกยิ้มหวานบ๊ายบาย บ๊ายบาย FC บ๊ายบายค่ะเดี๋ยวหนูไปโรงเรียนก่อนนะคะ วันนี้แม่น้องดาได้มีโอกาสลงมาวัดพี่น้องตัวบรรยากาศวัดบ้านแม่น้องดาพี่น้อง ช่วงนี้ช่วงหน้าฝนพี่น้องน้ำก็สีหลายแน่พี่น้องพุ่นนะ บรรยากาศก็เป็นประมาณนี้พี่น้องเอ้ย พุ่นนะ ตอนนี้แม่น้องดามาช่วงเช้าเลยพี่น้องเด้อประมาณ9 โมง9 โมงเกือบ10 โมงพี่น้องเกือบ10 โมง คนกำลังเริ่มพี่น้องคนกำลังเริ่มมา เนี่ยพี่น้องเด็ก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 พี่น้อง เด็กหน่อย น้องอันดากับน้องนาดาก็พากันเกลืออาหารปลาอย่าพุ่นพี่น้องให้อาหารปลา สิเสียงดังจักหน่อยเด้อพี่น้องเพราะว่าวัดเพิ่นเปิดอันนั้นแม่พี่น้อง เดี๋ยวแม่อันดาสิพาไปเบิ่งเด็กน้อยพากันเฮ็ดหยังพี่น้อง บรรยากาศก็เงียบสงบพี่น้องแต่ว่าเช้าๆมาเพิ่นก็สิเปิด นี่จึงเปิดเสียงเพลงหน่อยจักหน่อยพี่น้อง บ่แม่นเสียงเพลงหรอกพี่น้องแม่อันดาบ่รู้ว่าเพิ่นเสียงหยังนี่นะแบบนี้นะ ก็สิเปิดแบบนี้ บรรยากาศ ไหนมาทำอะไรคะ
เปียก
เร็วๆไหนน้องอันดา
ขึ้น อยากขึ้น
ก็ให้อาหารปลาดิลูก
หนูอยากขึ้น
อย่าขึ้นค่อยขึ้นค่ะให้อาหารปลาดิปลามายังอุ้ยมาแล้วพี่น้องนี่ น้องอันดาเกลือเลยค่ะ โอ้โหปลาพี่น้องเอ้ยมีแต่ปลาตะเพียนเด้
แม่ไปกินตัวใหญ่
มีแต่ปลาตะเพียนลายพี่น้องคนนะโอ้โหเอาให้อีกลูกให้อีก
ไปกินตามพึ่ง
เอ้าต้องโยนลงข้างล่างสิลูก เนี่ยปลาพี่น้องผู้แมนมาเลยผู้
แม่ฟัง
ไหนให้อาหารปลาที่เราอ่ะพี่น้อง ไหนเอา ไหนว้าวว้าวพี่น้องผู้นะ
เฮ้ย ปลาใหญ่
ปลาใหญ่ๆงั้นเลย
แต่เอ้ยปลาใหญ่
โอ้
โหตัวเริ่มเลย
เอาปลาพวกพี่นิวกับพี่ดา <laughs> พี่นิวพี่นาอยู่ข้างบนโน่นพี่น้อง ไปมาเอาน้องหน่อยค่ะเกลือให้หมดก่อนเกลืออาหารให้หมดก่อน ค่อยๆทำนะคะ น้องอาดาคนให้อาหารปลาป้าพี่น้องผู้ ปลาปูพี่น้องปลาแย่งกันคนนะ
ไปแย่งกัน
แน่หมดแล้ว
แม่อะ
ไปเอาทิ้งขยะค่ะ น้องอันดาเอาขยะไปทิ้งค่ะคุณนะ โอ้ทางพุ่นจะเป็นผาใหญ่พี่น้องทางพุ่นจะเป็นผามาขอเขามาแบบบางคนกับเพิ่นก็มาขอเลขขอโชคขอลาภขอเลขนั่นเป็นพี่น้องบางคนเพิ่นก็สมหวังบางคนก็มาขอสุขภาพแบบนี้พี่น้องก็แล้วแต่คนเด้อพี่น้องเด้อบ่แม่นว่าสิมาขอทุกคนก็ได้นะพี่น้องก็ บางคนก็ เอาง่ายๆว่าผู้ว่าง่ายๆพี่น้องผู้ได้ผู้บ่เนาะพี่น้องเนาะผู้ใดได้เพิ่นก็มาแก้ เพิ่นก็มาไหว้มาหยังอีกนะพี่น้องมาเฮ็ดอีกแบบนี้พี่น้อง วัดแม่งดาก็เป็นประมาณนี้พี่น้องเดี๋ยวแม่งดาก็สิไปถ่ายข้างในให้เบิ่งอีกพี่น้อง ตาเพิ่นก็มักเพิ่นมักเสียงเงียบสงบตาเพิ่นก็สิมาพี่น้องนักท่องเที่ยวเพิ่นก็สิมาเรื่อยๆนี่พี่น้องทยอยมาเรื่อยๆบ่ได้มาแบบมันบ่ได้มีงานนะพี่น้องเพิ่นก็บ่ได้ มาหลายมา วันพระพี่น้องมื้อนี้วัน บุญเขาประดับดินบ้านแมงดาคนกำลังหลั่งมาพี่น้อง ชาวบ้านชาวเมืองกำลังมากันพี่น้อง มาใส่บาตรยาน้ำหาถือคนที่ล่วงลับไปแล้วพี่น้อง บรรยากาศพี่น้อง
โธ่แต่งตัวมาแต่เช้าเกิน
ษาเว้า เงียงหูฟังไทยมันเว้า พอผ่านหูก็คือว่ามันโป้โลด ก็มาเขียนน้ำมันมาเว้าน้ำมันเลยนะ เขียนให้มันถือก็ยังไข่อยู่ คันว่าเขียนถือ เอาน้ำเขามาเว้า แต่ก็บ่เสียหายปานใด มันเป็นศัพท์ภาษาบาลีบางอันนะ คือข้อยไปเวียงจันทน์
คนกำลังเริ่มมาพี่น้อง
เขียนโตบักใหญ่ อ่านภัตตาคาร ภัตตาคาร โอ้ย อะไรเด้ เขียนให้มึงเป็นคนเรื่องภาษา
เพิ่นเขาเจ้าขึ้นหอไตรปิฎกพี่น้อง
ภัตตาคาร มันมีสองศัพท์นะ ภัตตะหมายถึงอาหารการกิน อาคารหมายถึงโฮงหรือเฮือน เอาคำสองคำนี้มาต่อกันเลย ภัตตาคาร ทางวัดวาศาสนา
บรรยากาศพี่น้อง คนกำลังเริ่มลงมาพี่น้อง บ้านแม่น้องดาเด้อพี่น้อง อันนี้วัดบ้านหนองลำจัน เมืองจำพร แขวงสะหวันนะเขตพี่น้อง มื้อนี้เป็นบุญข้าวประดับดินพี่น้อง ชาวบ้านหนองลำจันก็ร่วมใจกันมาใส่บาตรหยาดน้ำ เฮ็ดพาข้าวให้ปู่ย่าที่ล่วงลับไปแล้วพี่น้อง นี่บรรยากาศ แม่น้องดาสิเอาลงทีละหน่อยละหน่อยเด้อจ้ะ นี่เพิ่นกำลังเริ่มกะเกียม จ้า
อันนี้จะขอประกาศให้ก่อนเลย อย่าเอามาเปิดเด็ดขาด บทเทศน์ของไทยเด้อ แคสเซ็ตก็ดี แผ่นซีดีก็ดี ของลาวเฮาก็มี
พี่น้อง อันนั้นทางขัวพี่น้อง ทางสะพานนะ บ้านแม่น้องดามาจะมาทางสะพานเด้อพี่น้องเด้อ ทางพุ้น คนกำลังเริ่มมา
ว่าสิใช้ของเขาแต่มัน
บรรยากาศบริเวณวัดพี่น้อง
แล่นนำคนผู้ใหญ่มันมีเกียรติ ประเทศเขาประเทศใหญ่ เขาเจริญกว่าเฮา คือว่านั่นแหละ
เจ้าสาวกำลังเริ่มมา
บ่จักว่าโตแล่นไปเป็นขี้ข้าเขาโดยบ่รู้สึก ตอนนี้มาเว้าทางวัดทางวาอีก ผลกระทบด้านนั้น ด้านยุทธศาสตร์ จากเศรษฐกิจ จากการคมนาคม จากสื่อสารมวลชน กระทบมาทางวัดนี่ก็หนัก หนักสมควรนะ คันแม่ครูไทยมาเว้า คือสนใจ